ตัวนี้ออกสองแปดหก ตัวนี้คือเลขละเมอเราคือเจ็ดสองห้าเห็นไหม เจ็ดสองห้า สามปีที่แล้วออกเจ็ดสองห้า แล้ว สองปีที่แล้วออกสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าและปีที่แล้วออกห้าสามศูนย์ สามศูนย์ตัวรับแสดงคือเจ็ดเก้าเห็นไหมทำไมผมบอกว่า ห้าเจ็ดเก้าอะไรผมชอบแบบนี้หรือ เก้าเจ็ดห้าในตัวนี้โซนนี้ เจ็ดเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดห้าคือตัวเดียวกัน
ปีนี้
วันใดแล้วก็มาดูงวดเมื่อกี้มันออกต่อกันเห็นไหม หกหกศูนย์เก้าโอ้ หกออกหกเก้าศูนย์หรือเปล่า หกตัวนี้ออกหกหกเก้าศูนย์นะมันเชื่อมไปแบบนี้แต่พอห้าตัวนี้ นี่ห้าตัวนี้ห้าเก้าสาม ห้าตัวนี้ก็มาห้าศูนย์สี่ ห้าตัวนี้ห้าศูนย์สามเอาหวยก็มาพัวพันแบบนี้เห็นไหม ถ้าเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ดหรือใครจะสามเก้าห้าแล้วแต่ ในโซนนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ คือนี่บันไดนี้น่าสน ผมไปพัวพันกับเลขละเมอผมเจ็ดสองห้า หลังจากออกเจ็ดสองห้าปีต่อมาก็ออกสี่ศูนย์ห้า ปีต่อมาก็ออกห้าสามศูนย์เห็นไหมเลขมันจะคอยมาแถวนี้ ถ้าเลขโหลก็เจ็ดเก้าห้าห้าเก้าเจ็ด แต่ตามหลักมันต้องออกเจ็ดเก้า เพราะหวยออกห้าสามศูนย์ มันต้องออกเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าอ่ะพอมันรับทะแยงอ่ะ ที่ผมให้คือเก้าห้าห้าคือโซนนี้ ต้องดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะหาบันไดใหม่ก่อน อันนี้เป็นความน่าจะเป็นอยู่ตรงนี้ มันจะเชื่อมโยงมาจากเห็นไหม หลักสิบเขาจะมาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ออกศูนย์สี่ศูนย์สาม เนี่ยมีปัญหาศูนย์จะล้นหรือเปล่าเนี่ย นี่นี่ตรงนี้ก็เลยยังมองยากอยู่ตรงนี้ถือว่ามองยากแต่ว่าให้ดูเป็นแนวทางก่อน หลักสิบเข้ามาหก สี่ สามแปด หลักหน่วยเขาจะมาศูนย์สองหนึ่งเก้าเนอะ ซึ่ง แปด นี่มาดูหก หกออกอะไร หกออกหกศูนย์ สี่ออกอะไรออกสี่สอง สามออกอะไรออกสามหนึ่ง ผู้ห่างอยู่ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆก็มีสามหนึ่งอยู่ ทีนี้ พอแปดออกอะไรแปดเก้าก็อยู่ใกล้แต่ตัวบันไดเขาเดินมาเนี่ยเห็นไหมเป็นแปดเก้า ตัวต่อไปคือนี่ พวกมันต้อง ตีกรอบไว้เลยนะเลขล่าง ตัวตรงสุดคือศูนย์หนึ่ง ตัวรองก็ศูนย์ห้า ตัวรองก็คือห้าหนึ่ง มันจะเป็นตัว มันจุ่มอยู่นะเหล็กรางมันจะจุ่มอยู่มองนี่คือตัวตรงสุดคือศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งตัวเดียวเลย ตัวรองคือห้าหนึ่งกับศูนย์ห้า ให้ดูชัดๆเลย นอกนั้นใครจะจับบิดหน้าบิดหลังก็แล้วแต่แต่ว่าเบื้องต้นน่ะ หลักหน่วยคือศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ตัวชิดที่สุดคือคำว่าส่งไม่ห้าก็หนึ่ง ทีนี้มาดูหลักสิบหกสี่สามแปดปั๊บ มันต้องตบเข้าศูนย์น่ะ ต้องตบเข้าศูนย์มันก็น่าจะเป็นศูนย์หนึ่งตัวตรงที่สุดนั่นนี่ ตรงสุดสุดคือศูนย์หนึ่งตรงตรงเลย แล้วก็จะมีศูนย์ห้า ได้ แล้วจะมีห้าหนึ่งได้มีแค่นี้เอง เบื้องต้นน่ะนอกนั้นเป็นตัวคว่ำตัวฉีกที่ผมเขียนให้น่ะ ศูนย์หนึ่งคือตรงสุดๆเลย ศูนย์แปดไม่รู้นะ เพราะเพราะ หนึ่งเก้าปั๊บมาเข้าแปดมันก็เป็นคู่ห่างน่าจะได้อยู่แต่ว่าเป็นคู่ห่าง แต่เบื้องต้นที่ผมไล่คือศูนย์หนึ่งตรงที่สุด นี่นะศูนย์หนึ่งตัวรองเขาศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหนึ่ง ถ้าจะเป็นศูนย์แปดได้ไหมแปดมาก็ มันเก้ามาเข้าศูนย์ปั๊บเชื่อมหนึ่งปั๊บเชื่อมเก้าเข้าแปดก็น่าจะพอได้ศูนย์แปดก็พอได้ก็ตามผมเขียนนะมันได้อยู่แล้วล่ะ ผมก็เขียนนะคู่คู่คว่ำหนึ่งสุด เบื้องต้นผมจะหาคู่ห่างไว้ก่อน อันนี้เลขฝันบ้างอันนี้ห้าหกเป็นตัวที่ว่าอยู่ในละแวก วงนี้ แต่นี้เรามาเน้นเน้นไปมันเป็นศูนย์หนึ่ง กับศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเป็นตัวหลักเขาตัวนี้ตัวตรงเลย ตัวที่ลุงลบไปคืออะไรลบลบตรงไหนเนาะ <laughs> นี่เหรอ
ข้างบนโน่น
โอ้นี่เหรอที่ผม เก้าเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า แต่จริงๆเลยจะห้าเจ็ดเก้าก็ได้ โอ้โหทำไมเต็มพิกัดเลยเนาะ แต่หนึ่งเก้าห้ามั้งมาเลขที่แก
ไม่ศูนย์แทรกไหมครับ
ขอบคุณนะป้าเปาถ้าถูกก็ แห่กันโหลด <laughs> ถือว่าฟุกไปเลย ฝันมาบ้านไฟใหม่ตรงก็ตัวนี้เลย จัดได้เด้อป้าเปาจัดไปโหลด
บ้านเลขที่บ่
มันเลขที่ตรงๆเลยฝันไฟไหม้บางครั้งแม่นมาก แต่ผมชอบแต่ตามจริงผมชอบเก้าหนึ่งห้านะ ผมชอบตัวนี้ไอ้จัดไปเด้อป้าเปากับ เอฟ ซี จัดไปโหลด จัดสิบกีบคุณสิบกีบ <laughs> <laughs> วันเท่าไหร่แล้วค่าเงิน เอ่อ ให้ตัดสินใจเอาเอง แต่จะเป็นข้อมูลที่ผมดูมาทั้งนั้นล่ะ เออวัดกันไปเลยอ่าจัดไปศูนย์หนึ่งเต็มเต็มพิกัดเลย แปดสองสี่ได้ไหมได้ตามบันไดพอได้อยู่ สี่กุมารสองสี่ได้ไหมน่าจะได้เพราะว่าหวยดูต่อจากปีที่แล้วออกห้าสามศูนย์แล้วก็ต่อไปไป ถ้าเขาลัดขั้นตอนก็ถือว่า ผ่านเป็นการลัดขั้นตอนนะถ้าออกสี่กุมารนะ นะครับ สามเหลี่ยมเหรอพักนี้สามเหลี่ยม เรื่องหวย ให้ตัดสินใจเอาเอง แต่จะเป็นข้อมูลที่ผมดูมาทั้งนั้นล่ะ เออวัดกันไปเลยอ่าจัดไปศูนย์หนึ่งเต็มเต็มพิกัดเลย แปดสองสี่ได้ไหมได้ตามบันไดพอได้อยู่ สี่กุมารสองสี่ได้ไหมน่าจะได้เพราะว่าหวยดูต่อจากปีที่แล้วออกห้าสามศูนย์แล้วก็ต่อไปไป ถ้าเขาลัดขั้นตอนก็ถือว่า ผ่านเป็นการลัดขั้นตอนนะถ้าออกสี่กุมารนะ นะครับ สามเหลี่ยมเหรอพักนี้สามเหลี่ยมโอ้โหทำไมเต็มพิกัดเลยเนาะ แต่หนึ่งเก้าห้ามั้งมาเลขที่แก
มีศูนย์แทรกไหมครับ
ขอบคุณนะป้าเปาถ้าถูกก็ แห่กันโหลด <laughs> ถือว่าฟุกไปเลย ตอนมาบ้านไฟใหม่ตรงก็ตัวนี้เลย จัดได้เด้อป้าเปาจัดไปโหลด
เราเลขที่บ่
มันเลขที่ตรงๆเลยฝันไฟไหม้บางครั้งแม่นมาก แต่ผมชอบแต่ตอนจริงผมชอบเก้าหนึ่งห้านะ ผมชอบตัวนี้ไอ้จัดไปด้วยปะเปากับ เอฟ ซี จัดไปโลด จัดสิบกีบคุณสิบกีบ <laughs> วันเท่าไหร่แล้วค่าเงิน เอ่อ